สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุนะคะ อันนี้นำเสนอตัวช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้สีครีมครีมส้มเนาะครีมส้ม เอทีอะไรจำไม่ได้ เอทีสิบเอ็ดนะ เรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แขนก็ลือเรียบร้อยทำเรียบร้อยนะคะ แขนสิบเจ็ดนะคะ ตัวยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่คือคอนะคะ คอก็ทำง่ายๆนะคะ คอนี่คุณสุวิ่งโซ่หกก่อนนะคะ แล้วก็วิ่งสามรัดจะเข้าด้วยสามนะคะ แล้วก็วิ่งสองแล้วก็เจ็บตัวนี้แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนชายก็ทำ พอเราจบแล้วแล้วก็วิ่งโซ่ห้า วิ่งโซ่ห้าเสร็จแล้วก็ทำนะคะ ใส่เกล็ดตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มันถ่วงน้ำหนักนะคะ ถ่วงน้ำหนักของของของชายของแขนนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ คือเราจะวิ่ง โซ่โซ่สี่ก็ได้โซ่ห้าก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากได้ดอกเล็กเราก็วิ่งโซ่สี่นะคะ วิ่งโซ่สี่ถ้าตรงใช้ข้างล่างก็วิ่งโซ่ห้านะคะเราก็ดูว่ามันมันหลังหรือไม่หลังโซ่สี่โซ่ห้าอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ตัว ช่อดอกไม้เวลาเขาเสร็จเขาจะสวยนะคะ เพราะว่าเขาจะเรียงตัวของเขาลงมานะคะ ก็จะเรียงลงมานะคะ เดี๋ยวคุณสุจะใส่ซับนะคะ ใส่ซับแล้วก็ ถ่ายรูปเก็บรูปให้ชมนะคะนี่เดี๋ยวคุณสุก็ อัดอัดวีโอให้ชมเดี๋ยวคุณสุหมุนด้านหลังนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนเขาบอกว่าคุณสุช่วย ช่วยทำข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลา อัดวีโอก็ให้ดูข้างหลังด้วยหลังของนางด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหุ่นคุณสุสามสิบสี่นะคะ เสื้อคุณสุอก อกสามหกนะคะนะ โอเค เรียบร้อยนะคะแต่ถ้าไงก็จะซักประพนมวันนี้แดดน่าจะโอเคนะคะพรุ่งนี้เตรียมส่งเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ